ท่านผู้ชมครับกลับมาในเมนูเด็ดๆที่ทำง่ายแล้วก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากครัวที่บ้านแบบนี้ก็ทำได้ง่ายครับเดี๋ยวเราจะมีหมูนะครับแล้วมีขนุนอ่อนอย่างที่เมื่อกี้ผมไปเด็ดขนุนอ่อนมาจากต้นนะครับผมก็เอามาผ่าเป็นแว่นๆแล้วก็ลงต้มนะครับแล้วก็มาปอกเปลือกซึ่งก็ถ้าปอกสดๆตรงนั้นเนี่ยยางก็จะเต็มไปหมดผมก็เลยคิดว่าน่าจะเอา ไปต้มซะก่อนแล้วก็มาปอกเปลือกทีหลังนะครับเราก็ได้ขนุนแบบนี้มาซึ่งเป็นขนุนอ่อนปอกเปลือกเรียบร้อยเดี๋ยวผมเอาขนุนอ่อนเนี่ยแหละครับกับซี่โครงหมู ลงต้มให้เปื่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาปรุงแล้วก็จะเป็นหนึ่งเมนูแล้วครับท่านผู้ชมครับผมเอาซี่โครงหมูใส่ลงไปในน้ำก่อนเลยแล้วก็ผมมีขนุนอ่อนที่ต้มมาแล้วนั้นผมก็จะหั่นบางๆอย่างนี้ แล้วก็ต้ม เอาละพักไว้งี้ให้เดือดนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอเดือดหมูเปื่อยเรียบร้อยแล้วแล้วเราจะปรุงอะไรต่อกลับไปนะครับระหว่างที่รอซี่โครงหมูเนี่ยเราก็จะมาทำพริกกันครับพริกแห้งนะครับแช่น้ำแช่อันนี้ก็ก็เป็นพริกแห้งแบบนี้ประมาณสักสามเม็ดนะครับแช่น้ำลงไปให้นุ่มแล้วเราก็มีกระเทียมหอมดังนั้นเดี๋ยวเราตำพริกก่อนครับพริกผมแช่น้ำล่วงหน้าไปแล้วก็ประมาณสามเม็ดสามเม็ดตำเรียบร้อย แล้วผมก็มีกระเทียมครับผมมีกระเทียมสัก สิบถึงสิบสองกลีบนะครับแล้วก็หอมแดงสัก สี่ขนาดนี้นะครับแล้วก็ เอามาตำรวมกัน เอาละเราก็ใส่ลงไปเสร็จแล้วเราก็มีกะปินะครับผมใส่ไม่เยอะนะครับอันนี้ผมใส่นิดหน่อยเอง ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนโต๊ะ ระหว่างที่เรารอทั้งหมูรอทั้งเครื่องพริกเราเนี่ยผมก็จะหั่นใบชะพูไว้เอาละ ระหว่างเดียวกันเนี่ยผมจะต้องไป เด็ดชะอมเดี๋ยวผมไปเด็ดชะอมที่สวนผมนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมามารูดแล้วก็เตรียมใส่ไว้ที่นี่เดี๋ยวผมไปเด็ดชะอมก่อนครับ เอาละครับผมเด็ด ชะอมผมมาได้แล้วครับคุณพงษ์ครับ ชะอมเดี๋ยวผมทีหลังสุดเลย ผมก็จะมีต้นหอมนะครับ แล้วก็ ผักชีล้อม แล้วก็มะเขือเทศครับ ละเอียดไหม
ครับ
ผักชีล้อมก็เหมือนกันครับผมไม่ได้หั่น หั่นละเอียดมากหั่นห่างๆหน่อยนะครับ ต้นหอมสักสองต้น หั่นยาวขึ้นมานิดหนึ่ง แล้วผมก็มีมะเขือเทศหน่อย ใส่สักลูกหนึ่ง
ได้แล้วครับ
โอเคมะเขือเทศผมเนี่ยผมอยากจะให้ละเอียดสักหน่อย ผมก็อยากจะเข้าไปตำ ปนกับน้ำพริกตำรวมกัน โอเคเราได้ครบหมดตรงนี้ อ้าวบุบบุบเฉยๆชาติบุบบุบไม่ต้องละเอียด ซี่โครงหมูผมเปื่อยแล้วแล้วก็ขนุนอ่อนผมก็สุกไปกับพร้อมซี่โครงหมูเรียบร้อยผมก็ใส่พริกตำเมื่อกี้นะครับลงไป ให้เขาเดือดนะครับให้เขาเดือดสักนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงรสอีกรอบหนึ่งครับ อ๋อครับท่านผู้ชมเดือดเรียบร้อยแล้ว เดือดเรียบร้อยแล้วเราก็ปรุงรสหน่อยครับ ผมใส่น้ำปลาลงไป ผมก็จะใส่ ผักที่เราซอยเมื่อกี้นี้ไปนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีชะอมด้วยเด็ดกันจากยอดอย่างนี้เลย มันหอมจริงๆครับ เราใส่ครบทุกอย่างเราก็จะได้กลิ่นของ ผัก สมุนไพรที่เราใส่ลงไปกับขนุนแล้วก็ซี่โครงหมูครับผมก็ต้องบอกว่า ขอชิมก่อนครับ นิดหนึ่งครับผมขอน้ำปลาเพิ่มหน่อย เราจะได้กลิ่นของ เอ่อพริกที่เราตำหอมกระเทียมที่เราตำลงไปนะครับแล้วก็กะปิหรือจะใส่ถั่วเน่าแทนก็ได้นะครับแล้วเราก็ได้กลิ่นของชะอมชะพูนะครับกลิ่นนี่เต็มไปหมดเลยนะครับแล้วทำให้ซี่โครงหมูกับ ขนุนอ่อนเราเนี่ยมีรสมีชาติขึ้นมีกลิ่นไอที่หอมอบอวลจริงๆครับท่านผู้ชมครับเสร็จแล้วเรียบร้อยแต่ว่าเดี๋ยวต้องชิมกันก่อนครับว่าเป็นยังไงครับ ถึงเวลาชิมแล้วครับขนุนอ่อนของเราที่สอยจากต้นเมื่อกี้ แล้วก็ เขียวๆเป็นสมุนไพรครับ ขนุนอ่อนนี่หวานจริงๆแล้วก็เป็นต้มที่ไม่ใช่มีกะทินะครับแล้วผมว่าเป็นเพื่อสุขภาพได้ดีจริงๆครับเพราะมีสมุนไพรเราเยอะมากเลยแล้วก็กลิ่นไอของสมุนไพรเนี่ยเข้ามาเต็มปากเลยเวลาท่านเคี้ยวลงไปเนี่ยนะครับแล้วพร้อมขนุน อ่อนที่กลมกล่อมไปกับรสชาติของเขาที่เราเคี่ยวรวมกับซี่โครงหมูเนี่ยนะครับอีกหนึ่งเมนูครับท่านผู้ชมครับที่ไม่ยากเลยแล้วก็ไม่ซับซ้อนด้วยพืชผักสมุนไพรที่อยู่ในครัวตามบ้านเนี่ยเอามาปรุงแบบนี้ได้สบายเลยท่านผู้ชมครับแล้วก็นี่แหละครับรายการยอดเชฟชัยในช่วงที่ผมออกมานอกสถานที่แบบนี้เนี่ยก็จะมี วัตถุดิบที่มานำเสนอท่านผู้ชมนะครับที่เรียกว่าพื้นบ้านหาง่ายนะครับอย่างเช่นขนุนนะครับท่านผู้ชมครับไม่มีใครค่อยคิดถึงหรอกครับว่าขนุนที่เป็นลูกเล็กๆแล้วก็เขาแกนเนี่ยซึ่งถูกลูกใหญ่เขาเบียดโตกว่าเนี่ยลูกเล็กก็จะไม่ได้ยวงไม่ได้อะไรมากเท่าไหร่เนี่ยอันนี้แหละครับก่อนที่เขาโตเนี่ยเราก็ตัดแล้วก็มาปรุงเป็นอาหารชนิดนี้กันครับท่านผู้ชมครับแบบนี้แหละครับติดตามชมในยอดเชฟไทยนะครับช่วงหน้าครับท่านผู้ชมครับผมอยู่ในครัวแล้วปรุงอาหารอีกหนึ่งเมนูให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับว่าอาหารสไตล์โรงแรมเป็นยังไงครับติดตามชมนะครับ
ช่วงกิเลนคู่ชวนชิม สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์กิเลนคู่เหนียวนุ่มอร่อยคุ้มราคา
ในช่วงกิเลนคู่ชวนชิมนะคะ วันนี้ก็ยังอยู่กับอ้อมค่ะตะกี้แหมไปช้อปปิ้งมาที่ตลาดโชคชัยสี่รู้สึกร้อนเหนื่อย และที่สำคัญหิวมากค่ะคุณผู้ชมอุ๊ยแต่ละกุ้งตัวเบ้อเร่อเลย โอ้โห เตี๋ยวกุ้งรถไฟ ชื่อร้านก็เก๋ไม่เหมือนใคร สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
โอ้โหหอมน่าทานจังเลย แนะนำหน่อยสิคะ
ไปดูวุ้นเส้นดีกว่าไหม
วุ้นเส้นต้มยำใช่ไหมคะใส่กุ้งตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ
ถูกต้อง ใส่กุ้งด้วยเดี๋ยวพี่ใส่กุ้งให้
หนูไปนั่งรอเลยนะคะพี่
เชิญเลยครับ
ขอบคุณค่ะ แค่ชื่อร้านก็น่าสนใจแล้วนะคะ เรามาดูขั้นตอนการทำวุ้นเส้นต้มยำชามนี้กันเลย เริ่มจากการนำวุ้นเส้นมาผ่านน้ำตามด้วยเครื่องต่างๆ ใส่น้ำซุปต้มยำรสเด็ด แค่นี้ก็พร้อมแซ่บแล้วล่ะค่ะ
Shout it. Tell me what you like.
มาแล้ว โอ้ยขอบคุณค่ะพี่ ขอชิมวุ้นเส้นก่อนแล้วกันนะคะ
Is my finish line.
รสชาติจี๊ดจ๊าดมาก ๆ เลยค่ะคุณผู้ชม วุ้นเส้นเหนียวนุ่มมาก ๆ เลยค่ะ กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ ๆ เลยค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณร้านเตี๋ยวกุ้งรถไฟมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็อย่าพลาดเลยนะคะ ส่งซองเปล่ากิเลนคู่ร่วมชิงโชค อิ่มอร่อยรับโชค สอง ชั้นกับกิเลนคู่ แจกทั้งรถยนต์ มอเตอร์ไซค์และสร้อยคอทองคำหมดเขต สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ